ชาวราศีพิจิกเนี่ยมีเกณฑ์ได้ทรัพย์สินได้มรดก หรือได้ของใหญ่ๆทรัพย์ใหญ่ๆเป็นของตัวเองเนี่ยชัดเจนมากๆที่สุดในห้วงเวลา
แอนหมื่นศรีชี้ดวง
สวัสดีครับหมื่นเทวฤทธิ์ครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ศรีค่ะ เตรียมตัวรับความปังปี หกเก้า ราศีพิจิก เตรียมตัวรับความสำเร็จ
เตรียมตัวรับความสำเร็จฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นการสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ
ท่านใดที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ท่านสามารถทักจองคิวทาง Line ได้เลยค่ะ
ครับผม ตามแคปชั่นของเรานะครับชาวราศีพิจิกเตรียมตัวรับความสำเร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ เรื่องแรกเลยนะความสำเร็จนะครับชาวราศีพิจิกเนี่ยมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของของของผลประโยชน์ชัดเจนโดยเฉพาะงานใหญ่ๆงานที่เป็นโปรเจกต์เป็นโครงการนะครับระยะยาวๆที่วางแผนมาระยะยาวๆหรือกำลังจะเริ่มต้นวางแผนในช่วงปลายปีหกแปดต้นปีหกเก้านี้ก็ได้ครึ่งปีแรกเนี่ยชาวราศีพิจิกเนี่ย
ค่ะ อืม
การหวังผลระยะสั้นๆงานที่เป็นแบบช็อตๆทำเร็วจบเร็ว
อืม
เล็กๆแต่ถ้ามีโอกาสที่จะขยับขยายในช่วงครึ่งปีหลังได้นั้นยิ่งโดดเด่น
อืม
นะครับชาวราศีพิจิกที่วางแผนระยะยาวโดยหวังผลในช่วงครึ่งปีหลังของปีหกเก้าเนี่ย โดดเด่นมากถ้าชาวราศีพิจิกรอได้คุณจะเห็นผลประโยชน์มหาศาลในช่วงครึ่งปีหลังถ้าเรารอไม่ได้ถ้าเราพยายามที่จะเร่งรัดจะล่นมันลงมาให้ได้เนี่ย มันมีแต่ความ เสียหายรออยู่เพราะชาวราศีพิจิกเองเนี่ย มีโอกาสที่จะพลาดได้ง่ายๆ กับเหตุผลง่ายๆกับเรื่องของผลประโยชน์ง่ายๆเพราะคำพูดไม่กี่คำของชาวราศีพิจิกเองในกรณีของคนที่ทำงานประจำนะครับมีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงในระยะยาวการวางแผนที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโปรโมตตัวเองการวางแผนการทำงานเพื่อได้รับการผลักดันให้อยู่ในหูในตาผู้หลักผู้ใหญ่ให้ได้รับการโปรโมทเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยที่เป็นคนทำงานประจำเนี่ยมันจะต้องทำทุกอย่างเป็นขั้นเป็นตอนแต่ให้รู้ว่าพอผ่านครึ่งปีไปแล้วเนี่ยคุณจะเหนื่อยมากเหนื่อยกับการทำผลงานเหนื่อยกับการต้องตามผู้หลักผู้ใหญ่เหนื่อยกับการต้องรับงานแทนผู้ใหญ่เนี่ยมันมีเกณฑ์เรื่องพวกนี้เข้ามาแต่ทุกอย่างนะมันมีข้อต่อรอง
อืม อืม
ชาวราศีพิจิกครึ่งปีหลังอะไรที่มันเกี่ยวกับผลประโยชน์ที่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นงานอิสระหรือทำงานประจำนะครับสิ่งที่คุณต้องทำอย่างแรกเมื่อมีผลประโยชน์หรือ การร้องขอการขอความช่วยเหลือความร่วมมือใดๆสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือ การต่อรองการต่อรองที่เป็นผลประโยชน์กับส่วนรวมมากกว่าผลประโยชน์ของตัวเราและท้ายที่สุดผลประโยชน์ก็จะมาตกที่ตัวเราไม่มากก็น้อยแต่ถ้าการต่อรองนั้นมันเป็นการต่อรองเพื่อผลประโยชน์ของตัวชาวราศีพิจิกโดยตรง ผลประโยชน์ที่เราควรจะได้มันจะถูกตัดถูกแบ่งไปเป็นของส่วนรวมท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราอาจจะเหลือนิดหน่อยหรือไม่เหลือเลย
อืม
ผลมันจะต่างกันเพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกให้รู้ว่าทุกอย่างจะมีการต่อรองแต่ต่อรองเพื่อส่วนรวมเป็นหลักแล้วเราจะได้
ชาวราศีพิจิกเนี่ยต้องตั้งเป้าหมายเลยว่า
ครับ
ปีนี้นะ ปี หกเก้า คุณต้องการความสำเร็จในเรื่องอะไรแล้วก็ลุยให้เต็มที่ระยะเวลานะ
อืม
ก็อย่างที่อาจารย์จมื่นบอกไว้ เพราะฉะนั้นความหมายความสำเร็จคุณปัง คุณเฮง คุณโชคดีแน่ๆ
อืม
นะ ขอให้ทำตามสเต็ปแล้วก็ลุยได้เลยนะ ทีนี้มาดูความสำเร็จที่แบบมันต้องพูดอะ ไม่พูดไม่ได้ก็คือเรื่องเงิน
อืม
จะมีเกณฑ์ได้เงินจากหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับบุตรบริวาร เกี่ยวกับการไปทำอะไรใหม่ๆนะคะ เกี่ยวกับ อ่า การเดินทางสังคมนะคะ การติดต่อค้าขายนะคะ การเป็นตัวกลางส่วนแบ่ง แต่ต้องดูก่อนว่าคุณทำเกี่ยวกับอะไรนะคะ ทีนี้ในช่วงครึ่งปีแรกนะคะ เงินที่ได้เนี่ย มันจะเป็นเงินที่ข้องเกี่ยวกับการแก้ไข
อืม
ไม่ว่าจะแก้ทั้งความรู้ความสามารถหรือใช้แรงก็แล้วแต่นะคะ หรือเป็นเงินก้อนที่มันตัดจบตัดจบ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 นะคะ มันเป็นเงินยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ แต่พอครึ่งปีหลังนะคะ งานใหญ่ขึ้น แล้วก็เงินที่ได้เนี่ยมันเหมือนกับเงินที่มันเป็นต่อยอดต่อยอดที่มันใหญ่ขึ้น อะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ อะไรที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลง อะไรที่เกี่ยวข้องกับภาคเกษตร หรืออะไรที่ข้องเกี่ยวกับนะคะ
อืม
หลักทรัพย์เนี่ย อันนี้จะโดดเด่นมากนะคะ ในครึ่งปีหลัง แล้วก็เป็นเงินก้อนใหญ่จริงๆ เพราะฉะนั้นพิจิกเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นเรื่องเงินคุณมีสเต็ปหนึ่งและสองที่เขาเรียกว่าครึ่งปีแรกครึ่งปีหลังที่ชัดเจนมากๆ
อืมอืม
ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรนะคะ คุณถือว่าลุยไปได้เลยนะคะ
สมมุติคุณเป็นนายหน้าใช่ไหมครึ่งปีแรกคุณขายของเก่า
อืม
ครึ่งปีหลังคุณขายของใหม่อันเนี้ยมันจะโดดเด่นตามดวงใช่มันจะชัดมาก
ชัดมาก โอเค
คราวนี้พอมาในเรื่องของเงินแล้วเนี่ยเราอยากจะเสริมในเรื่องของน้ำหอมเข้าไปด้วยนะครับชาวราศีพิจิกเนี่ยเหมาะที่จะใช้น้ำหอมประจำตัวแล้วก็ปีหกเก้าทั้งปีเนี่ยเป็นกลิ่นแบบยืนพื้นเลยใช้ประจำประจำเป็นเป็นเป็นแบบกลิ่นหลักของปีหกเก้าเลยนะใช้ติดตัวเลยน้ำหอมกลิ่นราตรีสวรรค์
ค่ะ อืม ค่ะ
ทำไมถึงเป็นราตรีสวรรค์กลิ่นตั้งรับ
อืม
ความสำเร็จที่จะเข้ามาเนี่ยมันมาโดยเราเนี่ยต้องเป็นฝ่ายตั้งรับทุกอย่างจะเข้ามาดิวเข้ามาติดต่อเข้ามาหาส่วนน้อยเลยที่เราจะต้องเข้าไปดิวเอง
อืม
ส่วนที่เราต้องเข้าไปดิวเองมีอยู่อย่างเดียวก็คือสังคมใหม่ๆส่วนในเรื่องของของเก่าของที่ดิวเก่าๆเนี่ยเขาจะย้อนกลับมานี่หรือที่ดิวอยู่แล้วเนี่ยเขาก็จะลุกเรามากขึ้น
อืม อืม
เราจำเป็นต้องใช้น้ำหอมกลิ่นราตรีสวรรค์ในการตั้งรับนะครับความสำเร็จนั้นๆแล้วมันจะทำให้เราเนี่ยนิ่งขึ้นมีสติมากขึ้นคำพูดคำจาเราก็จะซอฟต์ลงอารมณ์เราก็จะเบาลงนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกปีทั้งปีใช้น้ำหอมกลิ่นราตรีสวรรค์เนี่ยยืนพื้นไว้ก่อนแล้วค่อยเสริมในแต่ละเดือนใช้กลิ่นอะไรเข้ามาเสริมในช่วงเวลาไหนค่อยว่ากันอีกที
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับสำเร็จ
การเงินการทองด้วย
ต้อง
นะคะ
คราวนี้กลิ่นใหญ่กลิ่นหลักที่เป็นกลิ่นแบบเฉพาะเจาะจงนะครับ กลับกันนะราตรีสวรรค์ตั้งรับนะ แต่กลิ่นที่จะต้องใช้เวลาต้องต้องเข้าต้องจู่โจมขอพรเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่
ค่ะ
หรือว่าคนใหญ่คนโตหรือว่าสังคมใหญ่ๆ
อืม อืม
กลับต้องใช้กลิ่นแม่พระเพลิงกลิ่นเตโชธาตุกลิ่นธาตุไฟ
อืม
บู๊ลุยเผาผลาญเหตุผลเพราะว่าเวลาชาวราศีพิจิกต้องหักหาญต้องต้องชัดเจนต้องแข็งขันก็ต้องแข็งขัน
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าไปในสถานการณ์ที่ต้องสู้ต้องเด็ดขาดต้องเด็ดเดี่ยว ใช้น้ำหอมกลิ่นแม่พระเพลิงกลิ่นเตโชธาตุลุยได้เลย
ค่ะ
แต่ถ้าไปในสถานะที่ต้องตั้งรับเอาง่ายๆเราอยู่ในที่ของเราใช้น้ำหอมกลิ่นราตรีสวรรค์ถ้าเราต้องออกต้องลุยต้องบู๊ใช้น้ำหอมกลิ่นแม่พระเพลิงขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช้น้ำหอมกลิ่นแม่พระเพลิงพรมที่องค์ท่านแล้วขอพรพรจะมาเร็วมาก
อืม อืม
ไปหาผู้ใหญ่ร้องขอไปในสถานะที่เป็นรองใช้น้ำหอมกลิ่นแม่พระเพลิงพรมตัวเองแล้วเข้าคุยเข้าเจรจาทุกอย่างจะเร็วขึ้น
อืม ไปต่อที่นะคะ เรื่องเกี่ยวกับครอบครัวนะคะ
ครับ
หรือว่าทรัพย์สินนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องเกี่ยวกับครอบครัว
ครับ
ชาวลัคนาราศีพิจิกในปีนี้นะบอกเลยว่าจะมีความมั่นคงมั่งคั่งในเรื่องที่เกี่ยวกับครอบครัวทรัพย์สิน
ครับ
อย่างเช่น ใครอยากมีบุตรธิดานะคะ แล้วแบบเออเราคอยมานานนะ มีโอกาสที่จะได้บุตรธิดาประสบผลสำเร็จในช่วงปีนี้ใครนะคะ
ครับ
ก่อนหน้านี้นะคะ ยังไม่มีบ้าน ไม่มีรถ ยังเช่าเขาอยู่ ยังอยู่ร่วมกับเพื่อนอยู่
อืม
ยังอยู่ร่วมกับแฟน แต่ต้องเช่าเขาอยู่ อันเนี้ย อันเนี้ยน่าสนใจ มีเกณฑ์ว่าคุณสามารถนะคะ ไปเขาเรียกว่ามีบ้านมีทรัพย์ ในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ย มันอาจจะเป็นช่วงที่เตรียมตัวนะคะเตรียมความพร้อม
ครับ
เตรียมเอกสาร ทำข้อมูล statement พอในครึ่งปีหลังเนี่ยนะ ยื่นขอนะคะมีโอกาสประสบผลสำเร็จ รวมทั้งมีผู้หลักผู้ใหญ่ ให้การช่วยเหลือ ให้การการันตีนะ หรือแม้กระทั่งบางคนนะ อันนี้บอกก่อนนะ มีโอกาสมีโชคฟลุกๆนะคะ จากบ้านทรัพย์สินที่ดินโดยมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้เช่นเดียวกัน
ชาวราศีพิจิกเนี่ยมีเกณฑ์ได้ทรัพย์สินได้มรดกหรือได้ของใหญ่ๆทรัพย์ใหญ่ๆเป็นของตัวเองเนี่ยชัดเจนมากๆที่สุดในห้วงเวลา
อืม
ตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายนไปจนถึงปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับช่วงเวลาเนี้ยแกปเนี้ยถ้าจะขยับขยายถ้าถ้าต้องการในช่วงเวลานี้หนึ่งเลยเนี่ยเตรียมการไว้ล่วงหน้า
ค่ะ อา อืม
นะครับการสอบการแข่งขันใดๆต้องการหวังผลเนี่ยในช่วงเวลาเนี่ยการเตรียมการล่วงหน้าก่อนเดือนเดือนมิถุนาเนี่ยเป็นเป็นเป็นช่วงเวลาที่ต้องต้องต้องจัดการแต่ตัวเองมากที่สุด
ใช่ละ แล้วข่าวดีนะคะ ถ้าเกิดใครนะคะ มีทรัพย์ มีบ้าน มีที่อย่างนี้
ครับ
แล้ว เฮ้ย ทำไงอ่ะ เอ่อ บ้านจะให้มันเฮงปังนะ
อืม
เรามีบ้าน สิบสอง ราศีหนังสือเล่มนี้ คุณสามารถจัดบ้านของคุณตามหนังสือได้เลย เพราะจะบอกไว้เลยว่า
ครับ
ราศีพิจิกควรจะจัดบ้านยังไง จัดโต๊ะยังไงให้เฮงให้ปัง พิเศษสุดๆนะคะ ใครสั่งหนังสือกับแอนหมื่นศรีนะคะ เรานะคะจะผูกดวงวางลัคนาให้คุณเพื่อจัดแต่งบ้านตามดวงของคุณคนเดียว อันนี้บอกก่อนนะว่าเฉพาะจริงๆ ใครอยากแต่งบ้าน หรือแม้บางคนที่ไม่ได้มีบ้านใหม่ก็ได้เนาะอาจารย์หมื่นเนาะแต่งบ้านยังไงให้เฮงปังเงินเข้ารัวๆนะคะ
ใช่
ให้เป็นพิจิกให้เป็นตัวคุณที่สุดนะคะ แล้วก็เฮงปังที่สุดค่ะ
ชาวราศีพิจิกเนี่ย มีปัจจัยเดียวที่จะทำให้คุณน่ะพลาดหวังหรือว่าคลาดเคลื่อนเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงหรือทรัพย์สินภายในปี หกเก้า ได้ก็คือ บุตรหลานบริวารคนในครอบครัวญาติพี่น้องเจ็บป่วยตั้งแต่ต้นปี
อืม อืม
ทำให้เราเนี่ย ผิดแผนผิดพลาดผิดล็อกไปหมดมันจะทำให้กระทบกันไปหมดเลยนะทั้งปีใช่ครับเพราะฉะนั้นการวางแผนใดๆก็ตามเนี่ย
อืม เป็นไปได้
ก่อนสิ้นปีหกแปด
ค่ะ
นะครับเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพการวางแผนสุขภาพการตรวจสุขภาพการเตรียมตัวแต่เนิ่นๆเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในช่วงสามเดือนแรกของปีหกเก้าเนี่ย
ค่ะ
เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับเพราะถ้าเกิดการเจ็บป่วยในช่วงสามเดือนแรกของปีหกเก้ามันจะส่งผลระยะยาวมันอาจจะเป็นการต่อเนื่องในเรื่องของการรักษาทำให้เราขยับขยายไม่ได้นะเรามาปิดท้ายกันในเรื่องของสังคมเรื่องของการติดต่อเรื่องของการประสานงาน
อืม ค่ะ
ชาวราศีพิจิกเนี่ยมีความโดดเด่นมากในเรื่องของสังคมเรื่องของการประสานงานโดยเฉพาะการย้อนกลับหลังมองกลับหลังเข้าไปหาสังคมเก่าๆเพื่อนเก่าคนที่เราเคยมี
อืม
connection เก่าคนกลุ่มเนี้ยจะทำให้ชาวราศีพิจิกเนี่ยเดินง่ายขึ้น
อืม
นะครับเพื่อนเก่าสังคมเก่าผู้ใหญ่เก่าๆหรือแม้กระทั่งคนรักเก่าที่จบกันแบบสวยๆ
อืม
นะครับมันจะพาชาวราศีพิจิกเนี่ยไปต่อได้ไกลอีก step หนึ่งอาจจะใหญ่กว่าเดิมที่เราเคยเคยเดินร่วมกันก็ได้
อืม อืม
มันไม่ได้มองว่าเราเดินกลับไปหากันในมุมของความเสน่หา
อืม
ฐานไฟเก่าอะไรไม่อย่างนั้นนะครับมองในเรื่องของผลประโยชน์เป็นหลักแล้วมันจะพากันไปในจุดที่ที่ใหญ่ขึ้นได้
ใครที่หนึ่งอาจจะแบบไปต่างประเทศไปเรียนต่อนะคะ
อืม
ทำงานแล้วไปดูงานนะคะ คุณมีโอกาสขยับขยายนะ สังคมที่ใหญ่ขึ้นได้รับการผลักดันสนับสนุนนะคะ
ครับ
ในทุกรูปแบบนะคะ อันนี้ถือว่าโดดเด่นมากนะคะ ขออวยพรนะคะ ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขอให้ชาวพิจิกทุกท่านนะคะ มีสังคมที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ได้รับอะไรที่ดีๆ
ขอให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับเป็นปีแห่งความสำเร็จของชาวราศีพิจิกนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาลงมือกระทำอะไรก็ขอให้สำเร็จทุกประการฝากติดตามผลงานของแอนหมื่นศรีในทุกๆช่องทางด้วยนะครับและพบกันใหม่ปีหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รับจัดพิธีบวงสรวงและเครื่องบวงสรวงโดยทีมงานมืออาชีพ ไม่ว่าจะตั้งศาลยกเสาเอก บวงสรวงประจำปี บวงสรวงพระแม่ธรณีหรือศาลหลักเมือง ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนชุดเล็กชุดใหญ่เราก็ยินดีให้บริการทักมาสอบถามได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ